ความร่ำรวยและชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินมักเริ่มต้นจากคำว่าออมเสมอ และทุกคนก็สามารถออมได้แน่นอน เพียงแค่เปลี่ยนแนวคิดจากใช้ก่อนออมทีหลัง เป็นออมก่อนเหลือค่อยใช้ ด้วยสมการง่ายๆ คือ เงินได้ลบเงินออมเท่ากับเงินใช้ ซึ่งหากใครไม่อยากให้การออมเป็นภาระจนเกินไป ก็เริ่มต้นเบาๆแค่เดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยยกระดับการออมของคุณเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพร้อม อีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรทำเป็นอย่างยิ่งนอกจากเปลี่ยนสมการการออมแล้วก็คือ แยกบัญชีเงินออมออกจากบัญชีทั่วไปที่คุณใช้บัตร เอ ที เอ็ม เบิกถอนอยู่เป็นประจำ เพราะถ้ามีเงินอยู่ในมือ ธรรมชาติคนเราก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายได้เสมอ โดยสามารถแบ่งเงินออมออกเป็น สี่ บัญชีคือ หนึ่ง บัญชี เอส โอ เอส หรือบัญชีฉุกเฉิน ซึ่งควรมีเงินก้อนติดบัญชีไว้ หก เท่าของค่าใช้จ่าย สอง บัญชีเงินออม ระยะสั้นถึงระยะกลาง สำหรับดาวบ้าน ดาวรถ ท่องเที่ยว หรือเป็นสินสอดทองมั่นในอนาคต สาม บัญชีเงินออมระยะยาว สำหรับเก็บไว้ใช้หลังเกษียณ หรือเป็นค่าเล่าเรียนลูกในยามที่เขาเติบโต ซึ่งต้องมีความตั้งใจและวินัยในการออมสูง จึงควรออมสม่ำเสมอทุกเดือน และจงลืมมัน คิดซะว่าเป็นตายร้ายดีก็ต้องไม่ถอนเงินก้อนนี้ไปใช้เด็ดขาด สี่ บัญชีเพื่อการลงทุน อย่าฝากเงินไว้กับธนาคารเพียงอย่างเดียว เปิดหูเปิดตาหาโอกาสการลงทุน เพื่อให้เงินทำงานให้กับคุณบ้าง